สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ มื้อนี้ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องสวนตาย้อวิถีชีวิตแบบพอเพียงค่ะ มื้อนี้เอ็มสิพาเพื่อนๆมาตัดใบตองค่ะ ไปห่อขนม ไปห่อข้าวต้ม พอดีว่าบักกล้วยที่เอ็มบ่มไว้มื้อนั้นมันสุกแล้วจ้า เดี๋ยวไปตัดใบตองกันเลยจ้า กล้วยอันนี้เราปลูกใหม่มันบ่ทันได้พอปีเด้อจ้า ต้นมันก็เลยยังบ่สูง <laughs> ใบมันก็จะบ่ค่อยสอย เพราะว่ามันบ่ได้ต้านลมค่ะ เอ็มก็เลยต้องมาตัดเอาอยู่แถวนี้ เพราะว่าถ้าป่าทางใต้อยู่สวนทางใต้พู้นมันจะไอ้สูงแล้วต้นใหญ่แล้ว ทีนี้ใบมันจะสอยซะส่วนหลายจ้ะ มันจะบ่ค่อยได้ใบงามๆจ้ะ ใบสวยๆทั้งนั้นเลย แต่การงามๆจ้า เพื่อนๆจ้าอันนี้เป็นป่าบักถั่วดินจ้า ไอ้ เขาปลูกไว้ช่วงไอ้ที่ไอ้ ฝนมารอบแรกจ้ะน่าจะประมาณเดือนกว่าแล้วอีกประมาณเดือนกว่าๆก็น่าจะได้เก็บแล้วค่ะเพราะว่ามันเริ่มออกดอกแล้ว นี่ค่ะ นี่คือแถวบักถั่วดินทั้งหมดเลย จ้ะ ปลูกแซม ปลูกแซมน้ำปลาลิ้นจี่ปลาลำไยจ้ะ บ่ได้มีแต่ไอ้อะไรนะค่ะบ่ได้มีแต่ถั่ว ลิสงเด้ถั่วดินเด้อันนี้ข้าวโพดเฮาก็ปลูกแซมไปน้ำจ้ะอันนี้จะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวค่ะ กำลัง ออกฝัก อ๋อลิ้นจี่กำลังแตกยอดเลยค่ะ สวยๆสวยๆค่ะ ข้าวโพด ปลูกบ่หลายค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าปลูกเป็นรุ่นเป็นรุ่น อันนี้คือ กำลังปลูกไหมจ้ะ นั่นนะจ้ะ มีมะขามหวาน พี่สาวกลับมาตัดหญ้าใกล้ๆค่ะ เพราะว่าหญ้ามันเริ่มรกแล้วฝนตกลงมาดูฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกนี่หญ้ามันจะเกิดเร็วค่ะ แม่กะ มาเสียอยู่แต่ว่ามันไอเสียไปน้ำตัดไปน้ำอะค่ะมองไหนมันรกแห้งต้นไม้ใหญ่ก็ตัดเอาจ้ะ แม่ก็จะคอยเสีย ตอนนี้เฮากะตากใบตองไว้แล้วรอใบตองมันแห้ง ค่ะแล้วเฮากะเพราะมันใบตองมันแห้งรอให้ใบตองมันอ่อนแล้วเฮาก็จั่งสิเอาไปห่อข้าวต้มกันจ้า โอ้ เป็นธุรกรรมแล้ว เดี๋ยวค่อยแยกเอาของ ก็อาย เต็มเต็มไปตองใส่แม่ ร้อย ค้างหม้อต้มเรียบร้อยจ้า อืม ห่อข้าวต้มเสร็จฝนก็ตกลงมาพอดีจ้าเพื่อนๆจ้า ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้สวนตาย้อด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ ขออนุญาตลาเพื่อนๆไปก่อน พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ